กัดผิวน้ำใช่ปะ ยังดิ้นอยู่ โอ้ยจิตโยนนี่มา
เบาๆเบาๆไม่ต้องโยกพี่ เบาๆนิ่งๆมันนิ่งๆมัน
เข้าป่าวะ
เดี๋ยว เดี๋ยวดิ พี่พูดไปไหน
มันจะอยู่ ตรงหางคลิปนี่แหละ
เดี๋ยวดิ นิ่งไว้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 
ผอมมาตัวเนี้ย
อ๋อนี่แหละ แบบนี้
หอมจริงเลย ดูดหายเลยอ่ะดูดิ
เต็มปากเลยพี่
ลากมาก่อน โอ้โห จะออกยังไงวะเนี่ย ดูโอ้ยผี มีคอ
ได้บ่อไหนพี่
หมดแล้วครับ
โอ้โห
โหดูดซะหายไปเลยโอ้ยพี่
ดูถ่ายเลยอะ
อืม
ก็เหลืออย่างเงี้ยฮะ
ลอยมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มา
ยังเหมือนเดิม นี่ครับปู กัดเจเล็กเหรอที่ที่แล้วมาป่ะ เดิน
หมูขี้มาวะ
ครีมอยู่นู่น ครีมอยู่ตอไม้เนี่ย นู่นตอไม้
ได้แล้ว
ไปไงปู่
ก็วันนี้อยู่ที่บ่อแจ็คนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลงานปลารวมกันนะครับ นะครับ ผลงานปลารวมนะครับ อันนี้ของผมนะ 5ตัวนะครับมีไซส์ใหญ่ตัวนะครับ